ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาราศีสิงห์จะเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ดาวพระอังคารโยกย้ายตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2567 นะครับ ไปจนถึงวันที่ 15 มีนานะครับ พุทธศักราช 2567 เวลา 23 นาฬิกานะครับ 51 นาทีนะครับ เอาละก่อนที่เราจะ ไปรู้ว่า นะครับดาวพระอังคารย้ายเนี่ยไปดีหรือไม่ดีไง เราต้องรู้ก่อนว่าท่านมีที่มาที่ไปยังไง ท่านเป็นเจ้าเรือนอะไรนะครับ ก็ปรากฏว่าท่านเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในราศีพิจิก พันธุแปลว่าอะไร หลักทรัพย์ บ้านรถที่ดิน การก่อร่างสร้างตัวการศึกษานะครับนะอันนี้ภพเรือนหนึ่งนะ ส่วนในราศีเมษนะครับ ท่านก็เป็นดาวแบบสุดยอดเลยนะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสุภะนะสุภะแปลว่าอะไร สุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุน คนคอยช่วยเหลือนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อน เรารู้แล้วว่านะครับท่านเป็นภพเรือนอะไร ตอนนี้ท่านไปอยู่ในเรือนไหนก็ปรากฏว่าหลังจากที่ท่านยกย้าย ท่านไปอยู่ในราศีมังกร นะครับ ในราศีมังกรนะท่านไปเนี่ยท่านได้ตำแหน่งอะไรก็ปรากฏว่าท่านได้ตำแหน่งนะครับ มหาอุด มหาอุดแปลว่าสูงส่ง นะครับ ดาวเข้าไปอยู่ในเรือนมหาอุดเนี่ยแปลว่าสูงส่ง แค่ลำพังตัวเราเองก็ยิ่งใหญ่พอแล้วนะครับ ยังได้เกณฑ์พิเศษอีกนะครับสำหรับชาวราศีประเภทสัตว์สี่เท้า หรือที่เรียกว่าปัสสาวะเกณฑ์เนี่ยนะครับนะก็ถ้ามีดาวพระอาทิตย์ นะครับ ดาวพระจันทร์ดาวพระอังคาร แล้วก็ดาวนะครับพระศุกร์นะครับ อยู่ในภพอริหรือภพที่6เนี่ยเราจะเรียกว่านะครับอุดมเกณฑ์นะครับ ก็แสดงว่านะชาวราศีนะครับนะสิงห์นะครับได้ดาวพระอังคารนะครับได้ตำแหน่งนะอุดมเกณฑ์ อุดมเกณฑ์แปลว่าอะไร เกณฑ์อุดมสมบูรณ์ตามชื่อเลย อุดมสมบูรณ์อะไร อุดมสมบูรณ์เรื่องอริ อริแปลว่าอะไร อุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจ จะเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์นะครับ จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขปัญหา ปัญหายากๆปัญหาที่คนอื่นเขาทำไม่ได้ ต้องโยนมาให้ชาวราศีสิงห์เลยนะครับ บริหารจัดการซะนะครับนะ แต่เอาละนะครับ ความหมายที่แปลว่าอริยังไงมันก็ต้องเหนื่อย เหงื่อก็ต้องออกแต่สำหรับชาวนะครับ ราศีสิงห์เหงื่อออกไม่มีปัญหาครับ เพราะอะไร เพราะมันได้ผลงานนะครับ ดาวพระอังคารเนี่ยมาจากเจ้าเรือนพันธุ พันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ความสุขในบ้านความสุขในครอบครัวรวมทั้งการพัฒนาตน นะครับ และการก่อร่างสร้างตัวได้ด้วย แสดงว่าในช่วง 45 วันโดยประมาณนะครับนะ เพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยจะยกย้ายราศีเนี่ยจะใช้เวลาถึง 45 วันโดยประมาณนะครับนะ นั่นหมายถึงว่าตลอดระยะเวลาเดือนครึ่งของเราเนี่ยจะเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์นะครับ มีการเรียนรู้นะครับ มีการพัฒนา ศักยภาพของตัวเราเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในการเรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับหรือหาความรู้เพิ่มเติมไปเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวเรื่องของทักษะอะไรต่างๆหรือบางคนก็มีเกณฑ์นะครับที่จะได้ไปอบรมนะครับไปเข้าคอร์สนู้นนี้นั้นนะครับจากองค์กรส่งไปบริษัทสั่งไปหรืออะไรก็ว่ากันไปนะจะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยมีใจที่มุ่งมั่นนะครับอยากจะพัฒนาตัวเองนะครับให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตัวเราต้องการนะและจะเป็นช่วงที่เคลียร์ปัญหาต่างๆได้ดีนะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีแล้วจุดแรกนะครับนะก็อันนี้เขาเรียกว่าพันธุไปอรินะครับส่วนอีกภพเรือนหนึ่งนะครับอันนี้มาจากเจ้าเรือนสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้านะครับความเจริญก้าวหน้าไปอยู่ในเรือนอรินะครับนั่นก็หมายความว่าเราเองเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับให้คนอื่น นะครับอาจจะเป็นลักษณะของหัวหน้าการสั่งการนะหัวหน้าอาจจะโยนโปรเจกต์หรือโยนงานต่างๆมาให้เราและให้เราไปบริหารจัดการทำนะครับพร้อมที่จะผลักดันสนับสนุนหลังจากที่เราทำงานจบนะครับก็จะเป็นช่วงที่ท้าทายนะครับตัวเองพอสมควรและจะเป็นช่วงที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนมากๆนะครับทั้งพันธุสุภะเนี่ยยังหมายถึงการใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะครับบางคนก็นะครับอาจจะไปดูงานต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศแต่ที่แน่ๆครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้ด้วยตัวของเราเองเพราะอะไรเพราะตัวเราเองเนี่ยมีดาวอังคารนะครับได้ตำแหน่งมหาอุดซึ่งสูงที่สุดแล้วนะครับในบรรดาดาวอังคารที่เป็นตัวแทนแห่งความขยัน นะใน12ราศีเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรมหาอุดมหาจักรหรืออะไรก็แล้วแต่มหาอุดเนี่ยเข้มแข็งที่สุดแล้วนะก็จะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยโชว์ศักยภาพได้เต็มที่แต่ห้ามบ่นว่าเหนื่อยนะเพราะยังไงมันเหนื่อยแน่นอนมันไม่ได้อะไรมาโดยแบบง่ายๆนะครับมันจะเกิดจากความรู้ความสามารถคุณทั้งนั้นแต่คุณทำไปเถอะเพราะมันจะเป็นนะครับรากฐานในอนาคตที่จะทำให้คุณประสบผลสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนยศนะครับเลื่อนตำแหน่งนะครับนะอันนี้ก็ต้องบอกว่ายินดีกับชาวนะครับราศีสิงห์ที่นะครับทำงานนะครับจะเข้าตาหัวหน้างานนะผู้หลักผู้ใหญ่แล้วพยายามนะครับอย่า มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในมุมเสียเนาะบางคนเนี่ยดาวเจ้าเรือนสุภาพไปอริเนี่ยนะครับก็ไปงัดกับผู้ใหญ่นะครับในเรื่องของหลักการในเรื่องของมุมมองความคิดในเรื่องของทัศนคตินะครับนะคนที่จะเกิดลักษณะประมาณนี้ก็คือจะต้องเป็นคนที่ อาจจะมีนะครับดาวเจ้าเรือนอริมรณวินาศหรือปีนี้มีดาวการกินีส่งกระแสถึงหรือดาวอังคารเป็นการกินีเนี่ยเลยจะส่งผลให้เราเองเนี่ยนะครับอาจจะหัวร้อนง่ายนะครับแล้วก็ไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เวลาทำอะไรเนี่ยนะครับก็คือ ขัดขืน นะผู้บังคับบัญชาสั่งยังไงก็ทำตรงข้ามนะอันนี้ให้เรามาระวังนะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของบรรยากาศนะครับนะในที่ทำงานนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาจจะเคืองได้นะครับทางที่ดีแล้วควรจะไหลตามน้ำไหลตามลมนะครับนะแล้วก็ต้องดูทิศทางลมให้เป็นด้วยนะครับจะได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเอาละถึงแม้ดาวจะเข้มแข็ง ถึงแม้จะมีองค์เกณฑ์ลักษณะต่างๆแต่ให้เราดูลักษณะความเป็นจริงว่าไอการที่เราเนี่ยไปมีศัตรูนะครับหรือเราไปมี คนที่รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วไม่สบายใจยังไงมันทำให้บรรยากาศเราเนี่ยมันไม่โอเคอยู่แล้วนะครับถ้าเรารู้ดวงแล้วนะครับเราก็พยายามลดละเลิกอารมณ์ที่มันร้อนๆนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหานะแต่ต้องบอกเลยว่าชาวราศีสิงห์นะครับจะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมด้วยความขยันขันแข็งหมั่นเพียรนะครับมีการเรียนรู้ใฝ่ความเจริญก้าวหน้านะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่โชว์ฝีมือนะครับเราเก่งเรื่องอะไรเนี่ยช่วงนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเราเองเนี่ยจะได้รับการยอมรับนะครับจากเพื่อนร่วมงานนะครับจากหัวหน้างานนะครับจากคนรอบข้างลักษณะต่างๆนะครับแต่เหนื่อยแบบเหนื่อยสะบัดเลยล่ะนะครับอันนี้ก็ต้องทำใจไว้เลยนะครับดาวพระอังคารเพราะว่าตำแหน่งยิ่งสูงนะครับความรับผิดชอบมันก็ต้องยิ่งมาเนี่ยแหละประมาณนั้นแหละนะแต่ขอให้มั่นใจได้ว่าชาวราศีสิงห์จะเป็นหนึ่งในคนที่แก้ไขปัญหาเก่งแล้วการแก้ไขปัญหาครั้งนี้จะทำให้คุณเองเนี่ยนะครับเป็นรากฐานแห่งความสำเร็จของคุณเนี่ยในอนาคตไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ยินดีกันนะครับกับชาวราศีเมษด้วยนะครับส่วนที่ว่าจะติงนิดนึงก็คือว่าอย่าหัวร้อนนะแล้วก็อย่าขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของมุมมองความคิดคุยด้วยหลักเหตุหลักผลนะครับถ้าทุกคนลงความเห็นแล้วว่าสิ่งที่เราคิดมันผิดเราต้องถอยทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดสิ่งไหนที่เราถูกนะครับเขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนเรานะครับก็จะทำให้เราประสบผลสำเร็จนะสรุปโดยประมาณก็คือว่าดาวพระอังคารนะครับนะได้ตำแหน่งมหาอุดที่แปลว่าสูงส่งได้เกณฑ์พิเศษนะครับที่เรียกว่าอุดมเกณฑ์นะครับเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขปัญหาลักษณะต่างๆก็จะส่งเสริมนะครับให้ชาวราศีสิงห์ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็สามารถประสบความสำเร็จได้ทุกอย่างก็ยินดีด้วยนะครับเอาละนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับนะคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับและอยากให้ผมทำคลิปประเภทไหนก็สามารถนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับนะที่ข้อความนะแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่นะครับส่งสนับสนุนนะครับมาที่ Super Thanks นะครับก็ยินดีมากนะครับเอาละขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุเก้าฮินดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ